สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีเพื่อนช่างมือใหม่ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ช่องช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้ช่างกบจะพามาเช็ค เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ แบบสามปุ่มสาม volume นะครับผม สาม volume วันนี้มีสองเครื่องครับ มีเครื่องหนึ่งครับผม เครื่องนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แต่คนละยี่ห้อสาม volume กัน อันนี้ เดลตัน ยี่ห้อเหมือนสว่านผมเลย อันนี้ยี่ห้ออะไร Z A R D
ยานีพยันตูนา
A M M M A ห้าร้อย S นะครับ
เออ
ตัวนี้ ตัวนี้อาการ
กูดา
ไฟไม่ออกเหมือนกันครับผม ไฟไม่ออกไม่จ่ายที่หน้าตู้ อันนี้ก็ไม่จ่ายเหมือนกันครับผม ไฟไม่ออกตรงนี้เลยนะครับ แต่เปิดติด เปิดติดทั้งสองตัว เจ้าของเดียวกันครับ จะซ่อมตัวนี้ก่อน เขาบอกเอาตัวนี้ ตัวนี้มันแรง มันแรงกว่าตัวนั้นนะ ก็เลยซ่อม ไม่รู้มีอะไรป่ะนะครับผม เพราะว่าอะไรเครื่องเชื่อมผมไม่ค่อยได้กักตุนด้วย ต้องสั่ง ส่วนมากจะกักตุนทีวี เครื่องซักผ้าประมาณนี้ ตู้เย็น เครื่องเชื่อมนานๆทีมาซ่อมนะครับผม ไม่ค่อยมี อาการอย่างนี้ก่อนอื่นเราก็มาตรวจเช็ค อะไรมั่งหนึ่ง ตรวจเช็คไฟนะครับผม ตรวจเช็คไฟ ไฟจุดไหนมั่ง อันนี้เป็น switching นะครับ เป็น switching ของ ชุดจ่ายไฟ ไฟไฟที่จะไปเลี้ยง ไอ ซี สร้างพัน ไอ ซี ต่างๆนะครับผม อันนี้ไฟเข้าตรงนี้เข้ามาสายมันมันจะมีเบรกเกอร์ด้วยรุ่นนี้ดี แต่รุ่นรุ่นรุ่นตัวนี้ไม่มีเบรกเกอร์ครับเป็นสวิตช์เฉยๆ รุ่นนี้มีเบรกเกอร์ตัดดีครับผมที่ผมถอดออกมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ชุด soft start เขาเรียกชุด input soft start เครื่องขยายเสียง power amp อ่า รุ่นไหนที่มีอ่า soft start ตัวนี้ดีนะครับกันไฟกระชาก เวลาเราปล่อยไฟเข้ามันจะ ถ่วงประมาณ สามสิบ วินาที หรือว่า สิบห้า วินาที มันถึงจะทำงาน จะได้ยินเสียงดีเลย์ดังแป๊กนี่แหละดีนะครับ ถ้ามี soft start รุ่นไหนมี soft start ดี ถ่วง กันไฟกระชากด้วย เวลาเปิดปิด เวลาเปิด แล้วก็ ถ้าการนี้หนึ่งเราเช็คไฟไฟก่อนเลยนะครับผมไฟเลี้ยงว่าเท่าไหร่เราก็มาเช็คตรงนี้ จุดนี้จุดนี้ว่ามีไฟปกติไหมอ่า พอมีไฟปกติไฟสิบห้าโวลต์ไฟยี่สิบสี่โวลต์ไฟห้าโวลต์แล้วแต่เขาจะกำหนดมา พอมาได้ปุ๊บ ได้ครบหมดเราก็มาเช็ค สัญญาณพัน แต่ซ่อมเอาเรียกว่า ซ่อม เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์หรือว่า class D ถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดไม่ต้องไปเสียพวกอะไรอารมณ์อะไรฟรีๆแบบใส่แล้วก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมอาการ อย่างแรกเราต้องมี scope นะครับผมอันนี้ผมใช้ scope เล็ก scope ใหญ่ผมก็มีครับผมแต่ว่าชอบ scope เล็กมากกว่า มัน พื้นที่ของผมมันมันน้อยครับมันเล็กโต๊ะมันเล็กถ้าท่านไหนมีโต๊ะใหญ่ก็ซื้อ scope ใหญ่นะครับผม ผมผมใช้ตัวนี้มีออสซิลโลสโคปแล้วก็มิเตอร์ตรงนี้ครับผม แล้วก็มาวัด อย่างตัวนี้ ผมได้ทำการวัดแล้วล่ะ วัดแล้วแล้วก็ทำการ test ระบบแล้ว ไอ ซี ตัวนี้มันเสียครับผมสามห้าสองห้าผมเลยมาถ่ายคลิปแล้วก็มาเล่ารายละเอียดให้ เพื่อนช่างสมาชิกทุกท่านได้ รับชมนะครับผมอันนี้ ไอ ซี ตัวนี้ครับสามห้าสองห้า เห็นไหมครับ นี่ครับ เอส จี สามห้าสองห้า เอ นะครับผม ไอ ซี ตัวนี้แหละ มันเสีย ไฟมาครบ แรงไฟของมัน
ชาเขียวแก้วละแปด
แรงไฟของมันก็คือ
คือชมแซ่บอยู่
จะมีขาสิบห้า ขาสิบห้า
แต่มันมีฟองนมก็สิใส่
ขาสิบห้า ได้อ่าสิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ต้องสิบห้าโวลต์ เฉพาะรุ่นนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับที่ผมอธิบายฟังรุ่นอื่นก็วัดตาม step เหมือนกันนะครับที่ผมจะอธิบายว่านี่ชุดจ่ายไฟ อันนี้เป็นชุดจ่ายไฟชุด switching ถ้าเห็นหม้ออย่างนี้ตั้งเริ่มเทิมอยู่ข้างนอกก็คือชุดจ่ายไฟ เรียกว่าชุด switching มันจะมี C กรองไฟตรงนี้ครับผม แล้วใน ไอ ซี เป็น ไอ ซี อ่าสร้าง ไอ ซี อ่า อะไรอ่ะ P พี ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ซี สร้างพันเพื่อที่จะมา ทำงานร่วมกับหม้อแปลง หม้อแปลงแล้วก็มี ไฟ เอ ซี ความถี่ออกมาข้างนอกออกมากดออก แล้วก็มีไดโอดเห็นไหมครับ ไดโอด rectify โดยที่ว่ามีไดโอดกั้นคือมันจะสร้างไฟแต่ก่อน ก่อนที่จะเข้าไดโอดมันจะเป็นไอ เป็น เป็นพัน อ่าเป็นความถี่แต่ว่าเป็นสัญญาณเป็น เอ ซี วัดก็ต้องเป็นไฟ เอ ซี ก่อนที่จะมาเป็นไฟ ดี ซี ก็แปลงไฟก็คือมีไดโอดกั้นแล้วทำให้เป็นไฟ ดี ซี ออกมาอันนี้ สีฟิลเตอร์ครับผมชุดชุดชุด switching อ่า ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น ไอ ซี regulate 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 สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ สิบห้าโวลต์ ยี่สิบสี่มาเข้าแล้วออก สิบห้า ออก สิบห้า ไฟเลี้ยงหน้าตู้ก็เป็น สิบห้าโวลต์นะครับไม่ใช่ ห้าโวลต์รู้สึกว่า อ่า รุ่นนี้จะไม่มีไฟ ห้าโวลต์มีไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กับ สิบห้าโวลต์ไฟเลี้ยงหน้าตู้ตัวนี้ก็เป็น สิบห้าโวลต์ เดี๋ยวผมให้ดู มันไม่ใช่มันไม่ไม่ได้ใช้ ห้าโวลต์เหมือนทั่วไปนะมัน อ่าบอร์ดทั่วไป แปดกว่าเพื่อนเห็นไหมครับ
น้ำจะอาย
นะครับ นะครับเห็นไหมครับ แปด สิบแปดโวลต์จะกลับเลย เห็นไหมครับ ขาสุดท้าย ขาบนเห็นไหม สิบห้าโวลต์นะครับ สิบห้าโวลต์ แล้วก็มียี่สิบห้าอะไรไม่รู้ประมาณนี้ครับผม นะครับ ใกล้ๆมันไม่ค่อยใกล้มากไม่ได้ต้องประมาณ สิบห้าโวลต์เห็นไหมครับ มี ground มี output อะไรขาสุดท้ายสิบห้าโวลต์ นะครับใช้ไฟสิบห้าโวลต์นะครับผมตัวนี้ เลี้ยง ไฟห้าโวลต์รู้สึกจะจะไม่มีจะเป็นสิบห้ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโวลต์ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าวัดวัดเฉพาะจุดที่มันมันอ่าเลี้ยง ไอ ซี สร้างพันอย่างเดียว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวให้ดูจะมีได ไดนะครับ ตัวนี้ ซูมให้ดู จุดนี้ ดูไว้นะครับผมหลังจากหม้อแปลงตัวนี้มันจะมีไดเป็นเป็นเป็น MOSFET นะครับ MOSFET ไดสองตัว ไดออกไป ที่ขา ไอ จี บี ที ไอ จี บี ที ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วเพราะว่าผมเช็คไปแล้ว เป็นเบอร์นี้มีสองตัวนะครับมีเบอร์ของมัน ดูไว้นะครับ เบอร์อะไรวะ พอดีลูกค้ามาต่อครับผม เอ่อเนี่ยตัวนี้ ให้ดูนะครับ วงจรประมาณนี้ครับรุ่นนี้ จำไว้เลยนะครับผม เผื่อเจอท่านไหนเจอท่านไหนใช้อยู่
สามสี่ห้า
อันนี้ที่ผมซูมนี่เป็นที่เป็นแปดขาเหมือน ไอ ซี ครับ มันเป็นอ่า
ป่าหรอป่า ป่าไม่อาบน้ำ
เป็น MOSFET นะครับเห็นเบอร์ไหมครับสี่หกแปดแปดนะเห็นเบอร์ไหมครับ นี่ครับ เบอร์ข้างบนตัว M สี่หก เนี่ย สี่หกแปดแปดนะครับเห็นไหมสี่หกแปดแปดเบอร์นี้ก็ฝั่งนี้ก็สี่หกแปดแปดเหมือนกัน เห็นไหมครับ มัน มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น MOSFET นะครับเป็น MOSFET เป็น MOSFET เป็น MOSFET ยังไง ชมกันต่อครับผมเพราะว่าลูกค้ามาอีกเมื่อกี้นี้อ่าโอเคครับรู้แล้วนะครับผมตัวนี้สร้างได ไม่ใช่สร้างตัวนี้เป็นไดเป็นไดไดสำหรับที่ขา เกต ที่ขา เกตของ ไอ จี บี ที ที่อยู่สองตัวที่อยู่นี่นะครับผม ผมวัดแล้วไม่เสียไม่เสียครับผม ไม่เสียวิธีวัดก็ง่ายๆเบอร์นี้เราก็ดูใน Data Sheet ใน Google ได้ครับ ขา ขาหนึ่งที่มันเป็นจุด ที่มีจุดนะครับมันจะเป็นจุดใช่ไหม นี่นี่ขาหนึ่งอยากให้ดูนะครับผม มันก็เหมือน ไอ ซี ทั่วไปแหละครับขาอันนี้อันนี้ สมมตินี่ขาหนึ่งมันจะอยู่เป็นจุดเป็นร่องนี้นะครับขาหนึ่งมันจะเป็นขา S ขาสองเป็นขา G ขาสามเป็นขา S เออขาสามเป็นขาหนึ่งก็คือขา S ขาสี่เป็นขา G ขาสี่ขา G ก็คือ อ่า ขา G ส่วนฝั่งอ่าฝั่งฝั่งครับ หกขาเกตเออขา ห้าหกเจ็ดแปดนี่เป็นขาเด่นทั้งหมดเลยครับผมรับไฟขาเด่น ขาเด่นรับไฟทั้งหมดเลยนะครับ มันจะติดกันหมดเลยนะครับสี่ขาข้างบน ก็วัดเหมือนไดโอดเหมือน MOSFET ทั่วไปครับผม แล้ว ไดโอดไดโอด output ไดโอด ที่สร้างไฟเจ็ดสิบ หกสิบห้าโวลต์ออกมานี่ก็ไม่เสียนะครับผมวัดแล้ว แล้วก็ตรงที่มันเสียก็คือ ไอ ซี สร้างความถี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ไม่มีตัวเสียมีเสียตัวเดียวก็คือ ไอ ซี สร้างพันสร้างความถี่ สร้างความถี่ มาให้ ไดไดก็จะส่งไปที่ชุด power ก็คือ ไอ จี บี ที ที หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ความถี่ไม่ออก ความถี่มันจะมีขาสิบเอ็ดกับขาสิบสี่นะครับขาสิบเอ็ดกับขาสิบสี่ความถี่เราวัดได้เลยใช้สโคปวัดได้เลยครับผม ใช้สโคปตัวนี้วัดได้เลยผมวัดแล้วมันไม่มีนะครับ ไม่ได้ปฏิบัติให้ดูนะครับตอนไอ้คลิปนี้ก็คือจะมาอธิบายให้ฟัง ขาสิบสี่กับขาสิบเอ็ดกราวก็จับตรงนี้นะครับ กราวกับจับกราวตรง สิบห้าโวลต์หรือจับตรงนี้ก็ได้นี่ ขั้ว C ตรงนี้ก็ได้คีบสโคปหรือวัดไฟแรงไฟของ เอฟ จี สามห้าสองห้า นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ขาสิบเอ็ดกับขาสิบสี่ สัญญาณพันออก สัญญาณพันออกขึ้นสี่เหลี่ยม ส่วนสิบขาสิบห้าเป็น วี ซี ซี แล้วก็ขาอะไรอ่ะขานี้จะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมออกนะครับผม สามเหลี่ยม จะมีขาอะไรเนี่ยขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ขาห้าขาห้ากับขา เจ็ด ขาห้ากับขาเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ขาไหน จำไม่ได้ครับ โอเคครับวัดให้ดูนะครับผม ก็ตั้งตั้งไว้ที่ ดี ซี จะวัดขาสิบห้า ว่ามันมีแรงไฟ ออกมาไหม อย่างที่ผมบอกไหมอย่างที่ช่างกบบอกไหม ครับผม ขาสิบห้า ห้าขาในเอ่ย สิบอันนี้แปด เก้าสิบสิบเอ็ด นี่ครับผม สิบห้าโวลต์ ห้าโวลต์นี่ขาสิบห้า ขาสิบห้าครับผมสิบห้าโวลต์ อ่าเดี๋ยววัดสัญญาณพันให้ดู สัญญาณ พันให้ดู ขาห้านะครับผม ขาห้ามีไหม นี่ไงครับแป๊บหนึ่ง เอาความถี่ออกมา สอง เยอะไปครับผม ประมาณสัก สิบ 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 nanosec นี่ขาสี่นะครับ ขาสี่จะเป็นพันแบบนี้ ขาห้า ขาห้านี่สามเหลี่ยมแบบนี้ สามเหลี่ยมมานะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เค สามเหลี่ยม แล้วก็ขาเจ็ด นี่ครับ อย่างที่ช่างกบว่าเลยเห็นไหม ขาห้ากับขาเจ็ดจะมีสามเหลี่ยม ดูขาสิบเอ็ด ขาสิบเอ็ดกับขาสิบสี่นะครับ ขาสิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ขาสิบเอ็ด ขานี้นะครับ ขานี้เห็นไหมครับ ไม่มี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ก็ไม่มีนะครับ เห็นไหม นี่คือสัญญาณไม่ออกก็คือ มันก็เลยทำให้ไม่มี ไฟออกมาที่ output ที่ output นะครับผม สัญญาณพันไม่มีครับผม ก็เสียที่ ไอ ซี เอส จี สามห้าสองห้า นะครับผม เสียที่ เอส จี สามห้าสองห้า แต่ว่า ไอ จี บี ที สองเบอร์ สองตัวนี้ไม่เสียครับผม แล้วก็ MOSFET ได MOSFET ไดก็ไม่มี ไม่เสียนะครับ ตัวนี้วัดแล้วก็ไม่เสีย จริงๆ ถ้าพันตัวนี้ไม่มี มันไม่ค่อยเสียอยู่แล้วพวกนี้ครับผม อันนี้มัน มัน มัน มันไม่ออก มันน่าจะเสียในตัวของมัน มันไม่ออกครับผม ก็เลยทำให้ไม่มีไฟแรงไฟออกมาจุดนี้ วิธีเช็คแบบรวบรัดนะครับ ไม่ต้องไปเช็คอะไรมากมาย ดูสัญญาณพันก่อนนะครับผม ไฟเลี้ยงแล้วก็สัญญาณ บางทีไฟเลี้ยงไม่มา สัญญาณพันก็ไม่ออกอยู่แล้วครับผม แต่นี่ไฟเลี้ยง สิบห้า โวลต์มีมาครับผม มีมาครับ ที่ขา สิบห้า มีมาครับผม ก็คือ ไฟ วี ซี ซี จุดอื่นก็ไม่ต้องไปเช็คแล้วครับผม คือเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ เช็คสัญญาณพันมาออกปกติ มันจะมีขา สิบเอ็ด กับขา สิบสี่ ออกมาปุ๊บ มาเข้า MOSFET ได เป็นสร้าง เป็น เป็น เป็นไดสำหรับ ไอ จี บี ที สอง สองเบอร์ สองตัวตัวนี้ครับผม ลองไปเข้าขาเกต ไอ จี บี ที เรามาวัดตรงนี้สมมติว่า ขาเกตตรงนี้มันมี แล้วก็วัดขาซอสออก พอออกปุ๊บ เราถึงมาวัดขาเกตตรงนี้นะครับผม บางที จุดนี้ออก แต่จุดนี้ไม่ออกก็มีนะครับ ก่อนที่จะวัดเราก็ถอด ถอด ไอ จี บี ที ดีที่สุดนะครับผม ถ้าไม่ถอดบางทีมันมีการช็อตเกิดขึ้นขึ้นมาช็อต ขึ้นมา ไอ จี บี ที พวกนี้เราก็เสียไปฟรีๆเลยครับ เราถอดดีกว่า เสียเวลานิดนึงครับผม ถอดออกแล้วก็วัดตรงรู รูของมันมันก็มีอยู่แล้วตามขาแล้วครับผม วัดเลย ถอดแป๊บนึงวัดเลย จะได้ไม่ต้องอ่ามีการเสียอะไหล่ไปเฉยๆ แล้วก็อะไหล่ของมันที่มันไม่เสียนี่เป็นอะไหล่แท้เลยนะครับ เราไปซื้ออะไหล่มาบางทีมันมันอะไหล่เกรดไม่ดี แต่ถ้าเกรดดีก็โอเค แต่เราไม่อยากเสียเงินเพิ่มหลายๆอย่าง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ ถ้าเบอร์เบอร์อย่างพวกนี้ก็ประมาณเกรดดีหน่อยก็ประมาณเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับ ที่ผมเคยซื้อ ถ้าเกรดไม่ดีธรรมดาทั่วไปก็ประมาณสี่สิบบาท สี่สิบห้าบาท มันดูยากครับ เกรดดีไม่ดีอยู่ยาก เชื่อเถอะครับผม ก็ต้องใช้กันดูครับนี่ เวลาเวลาวัดพันนะครับผม จะบอกเวลาวัดพัน อ่าแล้วก็เอากราว มันจะมีขาใครขามันนะครับผม ตัวนี้เกตดูง่ายๆเกตเห็นไหมมันจะมาอย่างนี้ แล้วก็ดูมีขาเกตมีขา E ขา E ก็คือเข้าไฟรถ แล้วก็จับ กราวของสโคปจับตรงนี้ แล้วก็ ไอ้เข็มแหลมๆมันก็จิ้มตรงนี้ สายสโคป ไม่ต้องไปวัดด้วยกันนะ พอวัดฝั่งนี้เราก็วัด ฝั่งนี้ก็เป็นขา E นะครับ แล้วก็วัด กราวฝั่งนี้ แล้วก็ ส่วนไอ้ตัวแหลมๆมัน โพบอะโพบตัวนี้แหลมๆแล้วก็จิ้ม ฝั่ง ที่สอนนี่สำหรับช่างท่านไหนที่ไม่เคยวัด บางทีก็ใช้แต่มิเตอร์ scope ไม่เคยวัดนะครับ บางทีวัดก็วัดไม่ถูกที่ก็เลยต้องบอกนิดนึงครับผม นี่ครับ มันจะมีสัญญาณพันออกมา เราต้องถอด ถ้าไม่ถอดก็วัดได้ แต่ว่าบางทีเราจิ้มผิดจิ้มถูก ไปโดน ไอ จี บี ที เดสมอลเล่เลยครับ พัง ช็อตไปเลย โอ้โห เสีย แทนที่จะเสียร้อยกลายเป็นเสียสองร้อยครับผมวิธีการเช็คอย่า อย่าเช็คแบบรวบรัด อย่าเช็คแบบไม่ใช่รวบรัด อย่าเช็คแบบ เขาเรียกว่าอะไรมักง่าย แนวทางการวัดจะจะดีที่สุดถอดวัดเลยครับผม นี่แหละสองตัวที่ผมถอดผมถอดออกมาวัดอ่ามันเสียเวลานิดเดียวเองไม่เยอะถอดออกมาวัดทุกอย่าง วัด ไอ จี บี ที วัดตัวสัญญาณมันไม่มา วัดต้นขั้วมันเลยครับ ตรงนี้มันไม่มาก็คือไม่มา ถ้ามันมาบางทีมันพวก R R ตามนี้พวกอะไรมันเสียก็มีครับผมไม่ถึงมาไม่ถึงตรงนี้ก็มี เราก็ต้องวัดจุดนี้ด้วย วัดทุกจุด โอเคครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆตัวนี้ผมก็จะหาอะไรมาใส่ คือน่าจะจบนะครับ เพราะว่าไอ้นี้มันมันเสียในตัวมัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ผมซ่อมตัวนี้เหมือนกัน สามห้าสองห้าเหมือนกัน บอร์ดเดียวกัน บอร์ดเดียวกันแต่ว่าไม่มีอ่าไม่มีชุดไดแบบนี้ครับผมไม่มี ตัวนั้นไม่มีไม่มีแบบนี้ มันจะเป็นอ่า เป็นเป็นเบอร์เล็กๆเป็นเบอร์แบบเล็กๆคล้ายๆกันเลยครับหลักการคล้ายๆกันจะเป็นเบอร์แบบนี้ เป็นแบบนี้ครับผม ไม่เสียแต่เสีย ไอ ซี สามห้าสองห้าเหมือนกัน เขาบอกไฟไม่ออกเหมือนกันไม่เช็คเหมือนกันเลยครับผมโอเคครับก็คงต้องจบคลิป แนวทางการเล่า อ่าเล่าให้ฟังพูดให้ฟังเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ไม่จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับช่างมือใหม่ท่านไหนที่อยากเรียนรู้ก็ประมาณนี้ครับบางที ถ้าไม่มีสโคปทำยังไงเราก็ใช้อ่าเหมือนหลอดไฟอ่ะหกโวลต์หรือ แอล อี ดี ครับ ใช้อ่า อาร์ ยี่สิบโอห์ม ยี่สิบโอห์มหรือห้าสิบโอห์มครับผม ต่อต่อขนาดต่ออนุกรมกับขาขาหลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็ใช้ ตัว วาริเตอร์วาริเตอร์แบบนี้ครับ ตัวแบบนี้ที่อยู่ภาคใหญ่ไฟทีวีเอามาต่อขาเหมือนกัน ไม่งั้นก็ ซี หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ โอเคครับต้องกด ก็โอเคครับผมก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับผม